นี่คือที่ปริ้นออกมาแล้วก็ ประกอบวงจรเรียบร้อยแล้ว ปิดกล่อง ดูน็อตวงจร ปรับ แล้วก็วงจรชาร์จ แล้วก็สวิตช์ สวิตช์นี้คือสวิตช์ยิงสดจากแบตไม่มีวงจรนะฮะ สว่างมาก นี่วงจรปรับ ตัวนี้ ยิงสดกับปรับ ก็ต่างกันนิดหน่อยนะ แต่ยิงสดร้อนกว่า แล้วก็ปิด แทบไม่อยากให้ส่องกล้องเลยครับ มันแสบตามาก ปิด โอเค